ความมหัศจรรย์ของการขอบคุณค่ะ วันนี้ใครที่ชอบพูดคำว่าขอบคุณ ทั้งกับผู้อื่น คนใกล้ชิด คนรอบตัวในครอบครัว และโดยเฉพาะกับตัวเอง ดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะ ไม่ค่อยได้พูด ไม่ค่อยได้รู้สึกจริงๆ ไม่ค่อยได้รู้ว่า เฮ้ย การขอบคุณเนี่ย มันดีนะ มันไม่ใช่เป็นการแสดงออกถึงมารยาทอย่างเดียว แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่า เรารู้สึกอิ่มเอม เรารู้สึกซาบซึ้งค่ะ หลายๆท่านนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ชอบกล่าวขอบคุณ รู้สึกขอบคุณกับคนรอบข้างทั้งหมดเลย แต่ชอบลืมขอบคุณตัวเองค่ะ หลายๆท่านอาจจะประสบปัญหา มีเรื่องเข้ามาเยอะมาก แต่เลิกนะ หยุดได้หยุดเลยค่ะ ที่แบบเงินเดือนออกปุ๊บ โอ๊ย เข้ามาก็ออกไป ค่าใช้จ่ายมันเยอะ มีแต่หนี้ ไม่ค่ะ ยิ่งคิดแบบนั้นมันจะยิ่งดึงดูดให้มีแต่เรื่องรายจ่าย เราเปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกขอบคุณ เพราะเราเก่งไง เราถึงมีรายได้มาใช้หนี้ หรือผู้ประกอบการค่ะ บอกโอ้โห รายจ่ายเยอะมาก ลูกน้องอีกไหนจะค่าแอดนู่นนี่นั่นโฆษณาค่าซื้อต่างๆจิปาถะ เปลี่ยนมาเป็นขอบคุณที่มาของรายได้ ขอบคุณแรงใจแรงกายของตัวเราเอง ร่างกายเราเองและการร่วมแรง ร่วมมือร่วมใจของทีมงานของลูกน้อง ของผู้ที่ทำงานให้เรา ขอบคุณที่มาของรายได้การเชื่อถือของลูกค้า น่ารักมากๆเลยค่ะ พอรู้สึกขอบคุณปุ๊บซาบซึ้งทุกสิ่งที่เราได้รับมา ซาบซึ้งทุกสิ่งที่เราได้กระทำและคนอื่นทำกับเราและเราได้มอบให้คนอื่น การจ่ายหนี้นะคะ คิดไว้ก่อนเลยหรือภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นค่าใช้จ่ายรายจ่ายเนาะ เป็นเพราะเราจ่ายออกไปค่ะ มันไปต่อยอด ให้เขาคนนั้นองค์กรนั้น ได้มีรายได้ ไปใช้ในการดำรงชีพ คุณเจ๋งมากๆ อย่าลืมนะคะ ให้รู้สึกขอบคุณ รู้สึกออกมาจากใจจริงๆ เปลี่ยนความคิดที่ว่ามีแต่รายจ่าย มีแต่หนี้ มีแต่การจะต้องไปจ่ายนู่นนี่นั่นเยอะภาระ เป็นรู้สึกขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งตัวเอง ขอบคุณทั้งผู้อื่น ความมหัศจรรย์นะคะ เกิดขึ้นในชีวิตแน่นอน หรือเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ การได้เจอกันทุกการพบเจอจะสมหวังหรือเปล่า จะได้ไปต่อหรือไม่ หรือเขาจะเป็นอะไรกับเราหรือไม่ก็ตามขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เราได้รู้จักความ ขอบคุณที่เราได้เจอกัน พอการเจอกัน การได้พบเจอไม่มีคำว่าบังเอิญ มาเป็นของขวัญ แล้วก็ให้เราได้เติบโต